ช่วงนี้คุยกันต่อกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสบล.อาร์เอชบีอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตลาดหุ้นไทยก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับดูเหมือนว่าจะขึ้นต่อค่อนข้างลำบากแต่ลงมาก็มีแรงซื้อเหมือนกันเรามองตลาดยังไงบ้างครับ
ก็สิ่งที่เห็นข้อแรกก็คือเริ่มผันผวนมากขึ้น
ครับ
คราวนี้คำถามว่ามาจากไหนก็ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ในประเทศเนี่ยตลาดก็อาจจะตกใจนิดนึงเรื่องการเลือกตั้งนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าตลาดก็เริ่มที่จะเริ่มเริ่มที่จะ
อืม
เอ่อเรียกว่าซาวเสียงก็ดูเหมือนว่าคนยังค่อนข้างให้ไปในทางของมั่นใจ กับท่าทีของรัฐบาลอยู่ฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าอาจจะมีผลถ้าหุ้นขึ้นไปแรงๆแล้วคนอาจจะมองว่าลดความเสี่ยง แต่ผมดูแล้วตอนนี้ยังมองว่าการเมืองยังนิ่งอยู่นะครับอันนี้สิ่งที่มีผลมากในช่วงนี้ผมคิดว่าต้องตัดติดตามอะไร คือคงต้องเป็นเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็ค่าเงิน นะครับ เอ่อ เหตุที่ตลาดหุ้นผันผวนในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าหลักๆมันก็คือต่างประเทศ แล้วก็สิ่งที่นักลงทุนพูดกันเยอะก็คือเรื่องบอนด์ยิวสิบปีของสหรัฐ ที่ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าดูย้อนกลับไปแล้วเนี่ยสูงที่สุดในรอบเกือบสี่ปีนะครับแต่ว่าเคยสูงไปกว่านั้นคือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คำถามคือคือทำไม อันนี้เพราะว่ามีคนเริ่มมองว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่เฟดอาจจะมีมุมมองที่เข้มขึ้นในในเรื่องของดอกเบี้ยอาจอาจจะเป็นผลจากหนึ่งก็คือ ตัวทิศทางเศรษฐกิจที่อาจจะได้รับประโยชน์จาก corporate tax นำนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงสิ่งที่ทรัมป์จะดำเนินต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็เลยทำให้ในฝั่งของต่างประเทศเนี่ยมีกระแสมุมมองที่บอกว่า น่าจะมีการลดความเสี่ยงถ้า bond yield สูงขึ้นงั้นทำให้ risky asset เนี่ยก็ค่อนข้างผันผันผวนแล้วก็มีคนก็อาจแนะนำว่าควรจะลดด้วยการล็อกขายหุ้นหรือว่าขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมาเพื่อล็อกล็อกกำไรก็เลยทำให้ตลาดมีอาการผันผวนมากขึ้นแต่ว่าถ้าเรามองย้อนกลับมาในในฟากฝั่งของค่าเงินบาทซึ่งมันสะท้อนว่าเอ๊ะต่างชาติยังมองเมืองไทยยังไงเนี่ยผมคิดว่าต่างชาติยังไม่ได้ทิ้งตลาดไทยคือถ้าเราดู ในแง่ของการซื้อขายหุ้นเนี่ย year to date เนี่ยยอมรับว่า ต่างชาติเนี่ยอยู่ในฝั่งขายมากกว่าฝั่งซื้อแต่ถ้าเราดูในแง่ของรวมเรื่องของการซื้อตราสารหนี้เนี่ยต่างชาติเงินเนี่ยโดยภาพรวมแล้วยังยังอยู่ในฐานของการซื้ออยู่นั่นหมายความว่าเขาอาจจะ รู้สึกกังวลในแง่ของ risky asset
ครับ
ในฝั่งของตัวหุ้นแต่ว่าในแง่ของประเทศหรือที่ทางดอลลาร์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าหลายๆคนยังมองว่าดอลลาร์น่าจะยังอ่อนฉะนั้นเนี่ย การถือเงินบาทก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแล้วก็เงินดอลลาร์ที่อ่อนงั้นผมมองว่ามันอาจจะมีผลบ้างเรื่องความผันผวนแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณว่าค่าเงินบาทกำลังจะอ่อนและจะทำให้ต่างชาติมาอยู่ในฝั่งของขายขายหุ้นออกไปอย่างมากมายงั้นผมเชื่อว่ามันมันก็เป็นแค่ปัจจัยระยะหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถึงว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการขายหุ้นแล้วก็ปรับตัวลงอย่างรุนแรงก็
อืม ครับ อืม
ก็มองเป็นแค่ว่าคนก็แค่ระมัดระวังความเสี่ยงมากขึ้นขายหุ้นเมื่อขึ้นแต่ว่ายังไม่ถึงกับมองว่าโอ้ risky asset อย่างตลาดหุ้นเนี่ยไม่ไม่ควรถือครองนะครับคราวนี้มองต่อไปยังไงก็ผมเชื่อว่าวันนี้ก็อาจจะมีผลกระทบในส่วนของการประชุมเฟดซึ่งจะเป็นนัดสุดท้ายของเจเน็ตเยลเลนนะครับเดือนกุมภาก็จะส่งไม้ต่อให้กับท่านประธานท่านใหม่ผมคิดว่าคนอาจจะมองดูว่า
ครับ ครับ
เฟดมองว่าดอกเบี้ยยังเป็นอย่างไรถ้าถ้าออกมาในโทนเหมือนเดิมก็คือว่าโอเคเศรษฐกิจอเมริกาขึ้นแบบกลางๆคือ moderate rate นะครับเขามักใช้คำว่าคำนี้แล้วก็
อืม
confirm ว่าโอเคดอกเบี้ยจะขึ้นประมาณสามครั้งไม่ไม่ได้ทำให้นักลงทุนกังวลมากนักลงทุนก็จะ
ครับ
digest ข้อมูลและสุดท้ายผมคิดว่าถ้าถ้า bond yield เนี่ยนิ่งนะครับไม่ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนั่นหมายความว่าตลาดอาจจะอาจจะเริ่มคลายกังวลลงนะหุ้นก็ก็จะลดความผันผวนลงแต่ด้วยความที่ก็ต้องยอมรับหุ้นขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คนอาจจะเริ่มกลัวๆแล้วนั่นหมายความว่าโอกาสขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนอาจจะใช้กลยุทธ์คือการล็อกกำไรแต่ว่ายังไม่ได้มองถึงขั้นว่าหุ้นจะลงงั้นเนี่ย
อืม ครับ
key highlight ก็คือดูเรื่องเฟดแล้วก็อาจจะมีตัวเลขการจ้างงานสหรัฐที่ที่เข้ามาประกอบแล้วก็
อืม
เรื่องนโยบายของสหรัฐเนี่ยผมคิดว่าจากนี้ไปต้องต้องจับตาเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เขาชนะในการ เรียกว่าโหวตเรื่องของตัวตัวบิลในเกี่ยวกับ
ครับ
tax เนี่ย
ครับ
ก็ก็เราจะเริ่มเห็นท่าทีของอเมริกาเริ่มกลับมามองเรื่อง trade trade policy มากขึ้นแล้วก็มีบางอันที่เริ่มแตะเข้าไปในส่วนของการค้าตรงนั้นเองผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีนโยบายที่
อืม
ที่มากขึ้นเหตุเพราะว่าอเมริกาในแง่ของตัว Republican ของของสหรัฐเองเนี่ย
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นฝั่งของทรัมป์เองเนี่ยจริงๆแรงสนับสนุนของทรัมป์ก็ก็ก้ำกึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าในอนาคตจะมีการเลือกตั้งในแง่ของวุฒิสมาชิกหรือว่าสสของเขาเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่เดโมแครตเนี่ยจะได้ความนิยมเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าการที่ทรัมป์จะจะสามารถครองใจคนอเมริกาหรือว่าทำให้คนในพรรครีพับลิกันเนี่ยชนะการเลือกตั้งได้ก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่มันจูงใจให้คนอเมริกันมากขึ้นฉะนั้นเนี่ย trade policy จากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าน่าน่าจะเข้มงวดมากขึ้นงั้น ตรงนี้เองเนี่ยต้องต้องดูส่วนบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าหลักๆก็คือเรื่องของผลประกอบการที่ที่ออกมาแล้วในส่วนของภาคการเงินแล้วก็ภาค real sector ซึ่งซึ่งพลังงานก็ทำได้ค่อนข้างโอเคฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าดูโดยองค์รวมแล้วมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่า จะมีปัจจัยลบมากๆที่จะทำให้หุ้นปรับเทรนด์เป็นขาลงเพียงแต่ว่าปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นทั้งการเมืองในประเทศที่คนก็เริ่มรู้สึก
ครับ
question นิดนึงแล้วก็ต่างประเทศที่ที่มีความผันผวนอาจจะทำให้เกิดขึ้นว่าขึ้นไป ผมเชื่อว่ากรอบมันจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็คงจะอยู่ตรงนั้นงั้นถ้าขึ้นไปผมก็คิดว่าล็อกกำไรไว้ก่อนแต่ถ้าลงมาจริงๆถ้าถ้าเกิดว่าไม่ต้องรีบร้อนมากก็รอซื้อในจังหวะแนวรับเพราะว่าเห็นเหมือนว่าหุ้นไทยเวลาลงมาหนึ่งแปดสองศูนย์เนี่ยก็ก็รับได้หรือเว้นลงมาหนึ่งแปด
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยเนี่ยก็ก็มีแรงซื้องั้นผมคิดว่าถ้าไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ที่น่ากังวลมากเนี่ย
ครับ
SET ก็คงจะอยู่ในกรอบนี้แล้วก็มีข้อมูลใหม่ก็ค่อย digest ข้อมูลแล้วก็ในเชิงของหุ้นเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มมีแรงขายในหุ้นที่ขึ้นมาเยอะในในปีที่แล้วแล้วแล้วก็ขายต่อเนื่องแล้วก็ที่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 เกิดขึ้นในหุ้นกลุ่มอย่างแบงก์เป็นต้นนะครับ
อะฮะ ครับ
เอ่อผมคิดว่าถ้าเกิดจะดูเนี่ยก็มีหุ้นที่ผมเชื่อว่า fundamental ดีแล้วก็หุ้นที่ผ่านมาไม่ perform ผมอยากจะให้ลองดูหุ้นกลุ่มค้าปลีกเช่น บี เจ ซี ก็ลงมาเยอะแล้วก็เริ่มเริ่มเห็นจะเห็นการแนวรับที่รับรับได้
อ่าฮะ
วันนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามาบ้าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าก็ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คือหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเช่น บี ดี เอ็ม เอส เห็นว่าหุ้นก็ laggard แล้วก็เริ่มจะมีแรงซื้อเข้ามาด้วย volume แล้วก็เทรนด์มากขึ้นงั้นผมเชื่อว่าเป็นลักษณะของของ selective แล้วก็เลือกหุ้นที่ที่ performance ที่ผ่านมาไม่ดีในเชิงราคาหุ้น แต่ว่า outlook ยังดีก็จะเป็นจังหวะในการซื้อได้ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ให้เพิ่มพอร์ตลงทุนมากๆ เพราะเห็นแล้วว่าตลาดหุ้นเนี่ยมีความผันผวนมากขึ้นครับผม
อืมครับถือหุ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีตอนนี้
ผมคิดว่าถ้าถ้าดูแล้วเนี่ยไม่ควรเกินเจ็ดสิบ
ครับ
แต่ไม่ควรต่ำกว่าห้าสิบ
แล้วเงินที่เหลือเงินที่เหลือนี่รอซื้อตอนไหนดี
เพราะ ผมคิดว่าถ้าถ้าเกิดดูดูเทรนด์ที่เกิดขึ้นไปเนี่ยเอ่อ พันแปดคือถ้าไม่มีตัวเลขอะไรใหม่ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลมาก
ครับ ครับ
เช่น ถ้าเกิดว่า bond yield เกิดพุ่งไปอย่างรุนแรง อันนี้ผมคิดว่า
อืม
ก็ก็ต้องตามก็คือลดลดพอร์ตแต่ว่า
ครับ
ถ้าถ้าไม่ได้เห็น bond yield พุ่งไปอย่างรวดเร็ว หรือว่าคนไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะเงินบาทเอ่อเงินทุนจะต้องไหลออกอย่างรวดเร็ว
ครับ
เพราะว่าความกังวลต่อเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยผมคิดว่าบริเวณพันแปดเนี่ยก็ก็เริ่มสะสมได้ แต่แต่ทางเดียวกันถ้าเกิดหุ้นเกิดขึ้นไปอย่างอย่างรวดเร็วพันพันแปดห้าศูนย์เนี่ยผมคิดว่าก็ก็ขายทำกำไรลดพอร์ตแต่ว่าในตอนนี้ผมยังคิดว่าประมาณสักห้าสิบถึงเจ็ดสิบน่าจะยังน่าจะยังโอเคอยู่
อืม
เพราะก็ยังมองว่าปีนี้ยังเป็นปีที่น่าจะดีในแง่ของตัวตัวหุ้นเพราะเศรษฐกิจในภาพรวมหลายฝ่ายก็มองว่าน่าน่าจะเจอเออเห็นได้สักสี่เปอร์เซ็นต์งั้นหุ้นน่าจะทิศทางที่ดีเพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการดูข้อมูลแล้วก็ปรับฐานในช่วงสั้นๆครับ
ครับ อืมโอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่หนึ่งนะครับกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาสรุปตัวเลขปิดตลาดหุ้นไทยวันนี้